บรรยากาศท้องฟ้าท้องทะเลและเกาะจันทร์ยามเย็นครับผม ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสวยงามเสมอครับผมเพื่อนๆแล้วก็มีเรือเล็กด้วยนะครับเพื่อนๆระหว่างกลางช่องจันทร์และเกาะเสม็ดนะครับ มีเรือเล็กนะครับ เรือลากหมึกนะครับ วิ่งกลับเข้าฝั่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศเกาะเสม็ดครับผม เขาเยดาครับผมบรรยากาศดีมากครับ สวยงามยามเย็นครับผม ว้าวเลยครับ ตอนนี้นะครับ เรือประมงนอสิงห์ชัยเก้านะครับ ของไต่สัญญานะครับ ก็กำลังวิ่งออกจากฝั่งนะครับ วิ่งออกไปอีกสามชั่วโมงนะครับ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ เพื่อที่จะออกไปเก็บกู้รอบคืนนี้ครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ สวยงามยามเย็นครับผม ลมนอกนะครับ ลมโชยๆนะครับ โอ้โหบรรยากาศเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึง นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงามมากครับ เกาะจันทร์ยามเย็นครับผม ขอโทษขออภัยนะครับ ลมอาจจะเข้าโทรศัพท์ ลมทะเลนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องอาจจะดังนะครับ เพราะว่าผมวิ่งเรืออยู่นะครับผม นี่ครับท้องฟ้าครับผม ท้องฟ้ายามเย็นครับ สวยงามมากครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ ระหว่างช่องจันทร์นะครับ กับเกาะเสม็ดนะครับ เราวิ่งลอดได้นะครับ วิ่งข้ามไปข้ามมาได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เขาเรียกว่าช่องจันทร์นะครับ เรือประมงสามารถวิ่งผ่านไปผ่านมาได้นะครับ วิ่งที่นะครับพิกัดนะครับ อ่าเลติจูดนะครับ เหนือนะครับ เลติจูดสิบสอง สามสิบเอ็ดหนึ่งร้อย สามสิบหนึ่งร้อยสี่สิบองศาเหนือนะครับ วิ่ง วิ่งเข็มสองเจ็ดเก้าสิบนะครับ วิ่งตรงๆนะครับเพื่อนๆเราสามารถวิ่งลอดได้นะครับเลติจูดนะครับสิบสองสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสี่สิบองศาเหนือนะครับ วิ่งลอดไปลอดมาได้นะครับช่องจันทร์ครับผม โอ้บรรยากาศสวยงามครับผม สวยงามยามเย็นครับ